สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิดีโอทุกๆเช้าวันเสาร์วิดีโอที่จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยาแล้วก็การพัฒนาตัวเองค่ะหมออ่านคอมเมนต์หลายๆคนที่คอมเมนต์ในคลิปวิดีโอที่หมอเพิ่งลงไปเมื่ออาทิตย์ก่อนแล้วก็ 2-3 อาทิตย์ก่อนนะคะก็มีคนเมนว่าโอเคเดี๋ยวนี้ลงทุกสัปดาห์แล้วนะคะก็ขอบคุณมากเลยทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขออภัยที่หายไปนานด้วยนะคะจะพยายามลงอย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคะปี 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะก็จะเห็นได้ว่าของทีมชาติไทยเนี่ยมีหลายกีฬาเลยนะคะที่เรากำลังเป็นตัวเต็งอยู่ตอนนี้นะคะตอนที่หมอกำลังดูกีฬาโอลิมปิกเนี่ยมันก็ทำให้หมอนึกถึงนักวิ่งคนหนึ่งนะคะที่หมอค่อนข้างชื่นชมเขานะคะซึ่งตอนนี้เขาเกษียณอายุจากการเป็นนักกีฬาไปแล้วนะคะไปทำอย่างอื่นแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะให้แรงบันดาลใจกับหมอนะคะแล้วก็หมอคิดว่ามีหลายแง่คิดที่เราสามารถเรียนรู้จากเธอคนนี้ได้นะคะก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะคะโดยหัวข้อของคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะคือการตอกกลับของคำว่าจงเจียมตัวเรื่องเล่าของอดีตนักกีฬาโอลิมปิกอลิสัน ฟิลิกซ์นะคะ ถ้าคนที่เป็นคอกีฬานะคะแล้วก็ชอบติดตามการแข่งขันวิ่งนะคะก็จะเห็นได้ว่าอลิสัน ฟิลิกซ์เนี่ยเป็นตัวตึงของทีมสหรัฐอเมริกาหลายปีเลยนะคะมาอย่างยาวนานเลยนะคะต้องบอกก่อนว่าอลิสัน ฟิลิกซ์เนี่ยก็คือตอนเด็กๆเนี่ยก็คือเป็นเด็กธรรมดาเลยนะคะคือคุณพ่อเขาเป็นศาสนาจารย์นะคะก็เลยทำให้เธอเนี่ยเชื่อในพระเจ้าแล้วอลิสันเนี่ยเคยสัมภาษณ์ไว้ด้วยว่าเหตุที่เธอชอบวิ่งแล้วก็มีพรสวรรค์ในการวิ่งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าพระเจ้าเหมือนสร้างเธอให้มาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็คุณแม่นะคะเป็นคุณครูสอนเด็กประถมนะคะแล้วก็เธอก็มีพี่ชายที่ชอบวิ่งเหมือนกันนะคะเธอเกิดแล้วโตที่ลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะซึ่งอลิสันนะคะเริ่มลงแข่งวิ่งตั้งแต่ตอนม.3 ค่ะก็คือเกรด9นะคะถ้าเทียบกับเมืองไทยก็คือเป็นช่วงม.3 นะคะคือหลังจากซ้อมแค่ประมาณ2เดือนครึ่งนะคะเธอก็ลงแข่งวิ่งแล้วก็ได้ที่7ของรัฐเลยนะคะคือแบบซ้อมมาไม่นานแล้วก็ได้รางวัลเลยนะคะก็เลยทำให้อลิสันเนี่ยชอบวิ่งแล้วก็ฝึกมามากเลยหลังจากนั้นนะคะแล้วเธอก็แบบแข่งวิ่งเยอะมากแล้วก็ได้รางวัลเยอะมากนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ตั้งฉายาเธอว่าเป็น Chicken Legs นะคะก็คือแบบขาไก่นะคะคือเป็นคนแบบตัวเล็กๆลองนึกภาพนะคะเป็นผู้หญิงชาวแอฟริกันอเมริกันที่สูง167นะคะซึ่ง167สำหรับคนอเมริกันเนี่ยก็คือไม่ได้สูงมากนะคะแล้วก็น้ำหนัก56นะคะก็คือตัวเล็กๆแต่ว่าคือวิ่งได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะแล้วก็ขาเล็กด้วยนะคะแล้วเธอก็แข่งวิ่งจนกระทั่งแบบจบม.ปลายเนี่ยนะคะซึ่งเธอได้รับตำแหน่งนักกีฬาม.ปลายแห่งปีโดยนิตยสาร Track and Field ในปี 2003 อีกด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากเรียนจบชั้นมัธยมนะคะอลิสันก็ได้เซ็นสัญญากับบริษัท Adidas นะคะ แล้วก็ได้รับทุนให้ไปเรียนที่ University of Southern California หรือว่าที่เรียกสั้นๆว่า USC นะคะ แล้วก็คือแบบได้รับทุนเต็มจำนวน 4 ปีเลยนะคะ แล้วก็เรียนจบทางด้านการศึกษาประถมวัยนะคะ ซึ่งในการแข่งวิ่งของเธอก็คือแบบแข่งมาตั้งแต่ช่วงมัธยมปลายเลยนะคะ ตอนเธออายุ 17 เนี่ย เธอแข่งวิ่งได้ที่ 2 นะคะ แล้วก็พออายุ 18 นะคะ เดี๋ยวหมอจะแอบดูโพยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากจำไม่ได้นะคะ อายุ 18 ได้ไปโอลิมปิกปี 2004 นะคะ แล้วก็ได้เหรียญเงินในการแข่งวิ่ง 200 เมตรนะคะ แล้วก็ปีถัดมานะคะ อายุ 19 ปี เป็นคนที่อายุน้อยที่สุดที่ได้วิ่งแข่ง 200 เมตรที่ Helsinki World Championship นะคะ แล้วก็แข่งมาเรื่อยๆนะคะ ปี 2008 นะคะ ตอนนั้นเธออายุ 23 ปี แล้วเธอก็ได้ไปแข่งโอลิมปิกนะคะ แล้วก็ได้เหรียญเงิน 200 เมตรนะคะ แล้วก็ยังแข่งอีกนะคะ โดยการวิ่งผลัด4คูณ100ซึ่งก็คือได้เหรียญทองมาหลังจากนั้นนะคะ แล้วพอหมดสัญญากับ Adidas เนี่ย เธอก็ย้ายมาเซ็นสัญญากับ Nike นะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย Nike มีแคมเปญที่จะช่วยให้เด็กผู้หญิงที่อยากเป็นนักกีฬาเนี่ยได้มีโอกาสเป็นนักกีฬามากขึ้นนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็เชื่อว่าการให้โอกาสเพศหญิงเนี่ยจะทำให้เกิดมีความเท่าเทียมทางเพศ แล้วก็ทำให้เป็นการพัฒนาสังคมนะคะ แล้วอลิสันก็แบบวิ่งตลอดเลยนะคะ เธอลงแข่งอย่างต่อเนื่อง เธอบอกว่าเธอเนี่ยต้องฝึกวิ่งทุกวันนะคะ แล้วก็ต้องเข้ายิม เพราะว่าต้องแบบมีทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง แล้วก็ต้องโยคะต้องแบบทำหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งในปี 2012 นะคะ ก็เป็นปีอีกปีหนึ่งที่เป็นมีโอลิมปิกนะคะ เธอก็คว้าเหรียญทองในการแข่งวิ่ง 200 เมตรค่ะทุกคน แล้วก็ทุบสถิติตัวเองนะคะ ด้วยการวิ่ง 200 เมตรเนี่ยวิ่งเพียง 21.69 วินาทีนะคะ ซึ่งมันเร็วมากเลยค่ะ 21 วินาทีวิ่งแบบ 200 เมตรหมอไม่น่าจะได้ขนาดนั้นนะคะ ไม่งั้นก็กลายเป็นนักกีฬาโอลิมปิกแล้วนะคะ ไม่ได้มาเป็นหมอทำ YouTube ให้ทุกคนเห็นนะคะ แล้วเธอก็คว้าอีก 2 เหรียญทองนะคะ โดยการวิ่งผลัดแข่ง4คูณ100แล้วก็อีกการแข่งขันประเภทหนึ่งก็คือ4คูณ400 ด้วยนะคะ แล้วเธอก็ได้รางวัลนักกีฬาโลกค่ะทุกคน World Athletic Award นะคะ ซึ่งเป็นแบบรางวัลที่แบบสูงที่สุดเลยนะคะ เป็นแบบสำหรับนักกีฬาหญิงที่มีการได้เหรียญทองเยอะมาก แล้วก็ถือได้ว่าชีวิตนักวิ่งของเธอเนี่ยรุ่งโรจน์ไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อลิสันเนี่ยก็ยังแข่งวิ่งอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีช่วงที่เธอประสบปัญหากล้ามเนื้อหลังอักเสบอะไรเงี้ยค่ะ เธอก็หยุดวิ่งไปได้ 9 เดือน แต่ว่าก็กลับมาซ้อมวิ่งใหม่นะคะ แล้วทีเนี้ยกีฬาโอลิมปิก 2016 นะคะ เธอก็ได้ 2 เหรียญทองแล้วก็ 1 เหรียญเงิน ก็คือเรียกได้ว่าทุกๆ 4 ปีอลิสันก็วิ่งแข่งมาตลอดนะคะ ชีวิตของเธอดูเหมือนติดลมบนแล้วก็ไปได้ดีสวยงามใช่ไหมคะ แต่ว่า เมื่ออลิสันอายุ 32 ปีค่ะทุกคน เธอรู้สึกว่าโอเค ฉันอาชีพนักวิ่งเนี่ยไปได้ดีนะคะ แต่ว่าฉันก็อยากเป็นแม่ด้วยนะคะ เธอก็แบบเอ้ยจะทำยังไงดี เพราะว่าอยากเป็นแม่แล้วช่วงนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่มีการต่อสัญญากับไนกี้พอดีนะคะ ซึ่งต้องเท้าความไปก่อนนะคะ ทุกคนว่าในสมัยก่อนนะคะ ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ได้นานมากนักนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเวลาที่นักกีฬานะคะเซ็นสัญญากับบริษัทต่างๆนะคะ ซึ่งบริษัทนั้นก็จะสนับสนุนก็คือให้เป็นค่าตัวให้ค่า train ให้ไปแข่งอะไรประมาณนี้นะคะ แลกกับการที่นักกีฬาคนนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับ brand ambassador ของบริษัทนั้นแบบใส่ชุดใส่รองเท้าในการวิ่งแข่งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่านักกีฬาคนนั้นนะคะ โดยเฉพาะนักกีฬาผู้หญิงเนี่ยเวลาเขาตั้งครรภ์เนาะการที่อุ้มท้องเด็กคนหนึ่งเขาก็จะไม่ได้ perform หรือว่าไม่ได้ทำสถิติได้ดีเท่าก่อนนะคะ ก็ทำให้นักกีฬาหญิงเนี่ยพอหลังจากตั้งครรภ์ก็แบบหายตายจากไปจาก การแข่งขันนะคะ แล้วก็แถมยังมีเรื่องของการกดค่าตัว มีเรื่องของการยกเลิกสัญญาอะไรอีกนะคะ ซึ่งมันก็ดูแฟร์ดีใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าก็จะมีบางคนที่บอกว่าอ้าวก็ถ้าไม่ทำเงินให้บริษัทแล้วทำไมบริษัทต้องจ่ายเงินนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าที่สหรัฐอเมริกานะคะเขามีสวัสดิการสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วก็คลอดลูกนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะสามารถลาคลอดได้ประมาณ 2-3 เดือน อันนี้คือแล้วแต่บริษัท แล้วก็แล้วแต่รัฐที่อยู่ด้วยนะคะ ว่าจะมีการ support มากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างเพื่อนหมอที่เพิ่งคลอดลูกไปปีที่แล้วนะคะ เขาสามารถลางานได้ 2 เดือนนะคะ โดยที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ยังจ่ายเงินเดือนเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็ถ้าจะลางานเพิ่มหลังจากนั้นเนี่ยรัฐก็จะสนับสนุนสมมติจะลาเพิ่มอีก 1 เดือน รัฐบอกว่าอาจลาเพิ่มได้ แต่ว่ารัฐจะให้ค่าตอบแทนเหมือนเป็นเงินเดือนเนี่ยแค่ 50% ของเงินเดือนนะอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันไปอย่างถ้าเป็นเยอรมันที่หมอได้ยินญาติหมอที่อยู่นะคะ คือเขาให้คุณแม่แบบลาคลอด1 ปีเลยนะคะ คุณแม่จะได้เลี้ยงลูก เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับการเลี้ยงลูกมากๆนะคะ ทีเนี้ยซึ่งถ้าพูดถึงบริษัททั่วไปในอเมริกาได้ลา 2-3 เดือนใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับนักกีฬาหญิงอะค่ะทุกคน คือถ้าสมมติหมดสัญญาปุ๊บ หรือว่าโดนยกเลิกสัญญากลางคัน หรือว่ามีเหตุอะไรที่ทำให้ไม่สามารถไปแข่งได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่มีรายได้เลยนะคะ ซึ่งอลิสันเห็นว่าตรงนี้มันไม่แฟร์นะคะ เธอกับนักกีฬาคนอื่นนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าเขียนบทความในนิตยสารนะคะ เพื่อเป็นการแบบบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันไม่แฟร์สำหรับนักกีฬาผู้หญิงนะควรจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ ระหว่างการต่อรองกับไนกี้นะคะไนกี้ก็บอกว่าไม่ให้เงินเต็มจำนวนจะให้แค่ 70% นะคะ ซึ่งอลิสันก็เหมือนจะต่อไปสักแป๊บนึงแล้วก็แบบย้ายยกเลิกออกไปไปทำสัญญากับบริษัทอื่นแทน เพราะว่ามันไม่แฟร์อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะมันก็เป็นแบบเรื่องแบบฮือฮามากในวงการการกีฬาของ ประเทศอเมริกานะคะเพราะว่าไม่เคยมีนักกีฬาหญิงคนไหนที่แบบออกมาพูดแบบนี้เพราะว่าคือเขากลัวจะเรื่องเสียชื่อเสียงแล้วก็กลัวจะโดนยกเลิกสัญญาแล้วก็กลัวอะไรต่างๆนานานะคะแต่ว่าอลิสันเนี่ยก็คือกล้าออกมาพูดแล้วหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงกฎจริงๆค่ะอย่าง Nike เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนกฎใหม่นะคะว่าถ้าสมมุติว่าถ้านักกีฬาหญิงตั้งครรภ์นะคะทาง Nike เนี่ยจะไม่ลดค่าตัวแล้วก็ไม่มีการพูดถึงการยกเลิกสัญญานับเวลาถึง18เดือนนะคะจาก8เดือนก่อนคลอดนะคะก็คือเป็นการการันตีว่าโอเคช่วงที่อยู่ท้องและช่วงที่อยู่คลอดเนี่ยเราก็จะยังให้ค่าตัวอยู่นะคะก็คือทำให้นักกีฬาหญิงเนี่ยมีรายได้ถึงแม้ว่าจะต้องมีการไปตั้งครรภ์หรือว่าไปคลอดลูกอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งอันนี้เป็นการสร้างแรงกระเพื่อมให้กับวงการการกีฬาอย่างเยอะเลยนะคะซึ่งตอนที่อลิสันตั้งท้องเนี่ยเอาจริงๆแล้วเขาก็คือกลัวว่าแบบกลัวคนอื่นรู้ว่าท้องและกลัวจะต้องโดนยกเลิกสัญญาอลิสันบอกว่าก็คือต้องตื่นตี 4ไปวิ่งเพราะว่าจะได้ไม่มีคนเห็นว่าเขาท้องอยู่นะคะคือท้องไปด้วยก็ฝึกไปด้วยนะคะแล้วกลายเป็นว่าอลิสันนะคะทุกคนเขามีภาวะครรภ์เป็นพิษแล้วก็ต้องคลอดลูกนะคะด้วยอายุครรภ์เพียง32สัปดาห์นะคะคือคลอดก่อนกำหนดนะคะคือปกติคนเราจะคลอดประมาณอายุครรภ์37สัปดาห์38สัปดาห์ถึง40สัปดาห์นะคะแต่ว่าอลิสันเนี่ยคลอดลูกตอนอายุครรภ์32สัปดาห์นะคะแล้วก็ต้องอยู่พักฟื้นที่โรงพยาบาลหลังจากนั้นด้วยนะคะแต่ค่ะทุกคนอลิสันก็ไม่ได้ยอมแพ้นะคะคือบางคนแบบโอเคฉันคลอดลูกแล้วฉันไม่สามารถกลับมาทุบสถิติแบบเดิมได้อีกแต่อลิสันไม่ใช่ค่ะทุกคนคือหลังจากคลอดลูกอลิสันก็กลับมาซ้อมวิ่งนะคะแล้วก็8เดือนหลังจากคลอดลูกนะคะเธอก็เข้าแข่งขัน US Championship นะคะได้ที่6เลยนะคะในการวิ่งแข่ง400เมตรนะคะซึ่งเป็นการวิ่งแข่งครั้งแรกหลังจากที่คลอดลูกเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเธอก็ได้เหรียญทองจากกีฬานู้นจากกีฬานี้นะคะอีกเรื่องนึงค่ะทุกคนคืออลิสันเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่มีเรื่องสัญญาแล้วก็มีเรื่องนู่นนี่นั่นเนี่ยเธอก็คุยกับพี่ชายซึ่งเป็นนักวิ่งนะคะบอกว่าแบบเนี่ยเอาจริงๆนะคือรองเท้าอ่ะที่ใส่อ่ะรู้สึกว่ามันไม่ฟิตกับเท้าตัวเองเพราะว่าเวลาที่เขาผลิตรองเท้าค่ะทุกคนเขาจะมีแบบเท้าต้นแบบใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปสวมให้รองเท้าอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไอ้เท้าต้นแบบนั้นนะคะทุกคนมันมาจากเท้าผู้ชายนะคะอลิสันก็เลยบอกโอเคงั้นเราก็มาสร้างแบรนด์รองเท้าเลยไหมนะคะเป็นแบรนด์รองเท้าสำหรับผู้หญิงนะคะซึ่งเอาเท้าผู้หญิงเนี่ยมาเป็นต้นแบบในการสร้างรองเท้านะคะซึ่งก็ได้ออกมาเป็นแบรนด์ใหม่นะคะชื่อว่า Saysh นะคะ SAYSH นะคะ Saysh เนี่ยเปิดตัวแคมเปญด้วยคำว่า know your place นะคะหรือว่าแบบรู้จักที่ของเธอหรือว่ารู้จักเจียมตัวนะคะอันนี้หมอเล่าข้ามนะคะทุกคนหมอลืมไปว่าตอนที่ต่อสัญญากับ Nike นะคะคนที่ต่อสัญญาเนี่ยบอกอลิสันว่าแบบให้แบบ know your place นะคะก็คือเหมือนตอนที่อลิสันพยายามจะบอกว่าขอ รายได้เท่าเดิมนะคะก็คือโดนตอบกลับมาว่าแบบจงเจียมตัวซะอย่ามาขอเงินเยอะเลยอย่ามาขอเงินเพิ่มเลยอะไรประมาณนี้ทั้งที่มันไม่ใช่เงินเพิ่มมันเป็นเงินที่แบบเท่าที่เขาควรจะได้นะคะตอนที่มีการต่อสัญญาแล้วก็มีการรู้ว่าตั้งครรภ์นะคะแล้วตอนการแข่งขันโอลิมปิกไม่ใช่ที่ปารีสนะคะคือ4ปีก่อนนะคะ จริงๆมันต้องเป็นปี 2020 แล้วก็จัดที่ญี่ปุ่นแต่ว่ามันมีโควิดใช่ไหมคะก็เลยมีการเลื่อนไปเป็นจัดปี 2021 แทนนะคะอลิสันนะคะก็ได้ลงแข่งโอลิมปิกอีกครั้งค่ะทุกคนหลังจากที่ไปคลอดลูกอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใส่รองเท้ายี่ห้อของตัวเองนะคะไปแข่งขันนะคะแล้วก็มีลูกน้อยอายุน่าจะ 2-3 ขวบนะคะช่วงนั้นมาดูเธอแข่งด้วยนะคะแล้วก็รางวัลที่เธอได้ตอนนั้นนะคะก็คือรางวัลเหรียญทองในการวิ่งผลัด 4x100 นะคะซึ่งเป็นเหรียญทองสุดท้ายในโอลิมปิกก่อนที่อลิสันจะประกาศหยุดการเป็นนักวิ่งนะคะอันนี้เล่าคือมานานเลยนะคะแต่ว่าหมอรู้สึกว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างจากเรื่องของอลิสันนะคะอันดับแรกเลยนะคะหมอรู้สึกว่าอลิสันนะคะเป็นนักสู้คือแม้ว่าการวิ่งแข่งเนี่ยมันหนักเนาะคือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกได้นะคะมันต้องแบบผ่านการแข่งผ่านการซ้อมแล้วก็ต้องแข่งหลายๆสนามแล้วก็ต้องชนะคนนั้นชนะคนนู้นมาอีกกว่าที่จะได้ไปเป็นตัวแทนนะคะซึ่งเธอคือเป็นคนที่มีเลือดนักสู้อย่างจริงจังเลยนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะโดนกดนะคะโดนแบบพูดบอกว่าให้ไปเจียมตัวนะคะอย่ามาต่อรองนะคะค่าตัวนะคะอลิสันก็แบบโอเคไม่เป็นไรฉันจะเป็นกระบอกเสียงให้ผู้หญิงเองนะคะที่โดนกดค่าตัวหรือว่าโดนยกเลิกสัญญาอย่างไม่เป็นธรรมนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อที่2นะคะที่หมอคิดว่าเราเรียนรู้จากอลิสันได้ว่าเมื่อเห็นว่าอะไรไม่ถูกนะคะเธอก็เป็นกระบอกเสียงให้กับนักกีฬาผู้หญิงคนอื่นๆนะคะคือไม่ยอมตกเป็นเหยื่อจากการถูกกดค่าตัวแต่ว่าพยายามจะมาบอกให้คนอื่นรู้ว่าเอ้ยจริงๆมันไม่แฟร์นะแล้วหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนสัญญาหลังจากที่เธอออกมาพูดนะคะแล้วก็ข้อ3นะคะคือหมอคิดว่าอลิสันเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่ใช้ชีวิตหลายด้านนะคะคือหมอพูดในหลายวิดีโอมากเลยเนาะว่าชีวิตเราอ่ะไม่ได้มีด้านเดียวนะคะทุกคนคือบางคนอาจจะคิดว่าโอเคถ้าการงานมันสูญสิ้นแล้วนะคะเราก็จะไม่มีอะไรเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะเพราะว่า ชีวิตเรานอกจากการงานแล้วยังมีด้านอื่นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านสุขภาพนะคะด้าน relationship หรือว่าด้านความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ด้านความเป็นแม่ความเป็นพ่อคนนะคะเรื่องของอลิสันเนี่ยจะเห็นได้ว่านอกจากเขาจะเป็นนักวิ่งแล้วนะคะเขายังเป็นคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนแบบออกมาพูดเวลาที่มีเรื่องอะไรที่มันไม่สมเหตุสมผลนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากอลิสันฟิลิกซ์หรือว่าอดีตนักวิ่งโอลิมปิกนะคะที่ได้เหรียญทองเยอะมากๆเลยนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของอลิสันหวังว่าหลายๆคนจะได้เรียนรู้จากเรื่องราวนี้เหมือนที่หมอเรียนรู้นะคะหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าไปฟังด้านอื่นของอลิสันแล้วก็อยากจะมาแชร์ก็สามารถพิมพ์มาไว้ได้หรือว่าถ้าฟังเรื่องนี้แล้วได้ข้อคิดอะไรอีกที่หมอยังไม่ได้พูดไปก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เช่นกันนะคะก่อนจบนะคะฝากคำคมเช่นเคยนะคะเป็นคำคมของอลิสันนะคะเขาบอกว่า I learned that my voice has value and when I bet on myself, change is possible นะคะ ก็คือฉันได้เรียนรู้ว่าเสียงของฉันมีคุณค่า และเมื่อฉันเดิมพันกับตัวเอง การเปลี่ยนแปลงก็สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ อันนี้คมมากเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตนเอง แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าคนที่เป็น นัก เดี๋ยวไม่ใช่นักสิ แล้วพอเรียนจบเนี่ย ไม่ใช่แล้วพอเรียนจบสิ ชอบในการช่วยเหลือเพศหญิงนะคะ แล้วก็มีความเป็นแบบนักสิทธิมนุษยชนไม่ นักกีฬาหญิงมีการตั้งครรภ์นะคะ เขาจะ ขออนุญาตดูนะคะ เพราะว่ากลัวลืมนะคะ ไม่ใช่เอามาสิ ไม่ต้องดูละ